อ้าวสวัสดีครับผมวันนี้มีคันเข้ามาครับผม Extreme Sea Bass ครับผม ความยาว6 ฟุต 5ท่อนเดียวนะครับผม spin มีแต่ spin นะครับผม Extreme นะครับของ Ryoko นะครับผม weight ก็อยู่42เนี่ย3-10 weight 3-10นะครับผมหน้าลายมัน weight นะส่วนเหยื่อก็อยู่ประมาณ42กรัมนะครับผมท่อนเดียว มาดูหน้าตาครับผม อันของ Ryoko นะครับผม นี่ครับผม Ryoko ดำก๊อก ดำก๊อกนะครับผม Extreme Sea Bass ของ Ryoko นะครับผมลาย X-Cross ทั้งคันนะครับผม X-Cross ทั้งคันนะครับผม ไกด์ทรงเคนะครับผม หนักเบาครับผมเหมาะสำหรับกระพง ช่อน แนวเท็กซัสนะครับผมมาช่อนแนวเท็กซัสแล้วก็กระพงสำหรับเหยื่อเล็กๆสายเล็กไว้เก็บตกนะครับผม กระสูบก็ได้ครับผมกระสูบไงกระสูบครับผม spin นะครับผมมีแต่ spin นะครับผม หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมของ Ryoko ราคา พันต้นๆนะครับผม 1,000 ต้นๆนะครับผม ราคาสุดชิลนะครับผม มีมาไม่เยอะนะครับผม สนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับผมร้านฟลุ๊คปากทางแพ้วฟิชชิ่ง โอเคขอบคุณครับ